สวัสดีครับ ไม่รู้มีใครเป็นปัญหาเหมือนผมไหมนะครับ เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวกับเพื่อนหรือกับที่ทำงานก็ตามนะครับ โดยเฉพาะที่เรียกว่าที่เป็นทะเลนะครับ ซึ่งสิ่งที่เป็นไคลแม็กซ์ของแต่ละทริปเลยคืออาหารทะเลนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งปูปลาหมึกหรือเนื้ออะไรต่างๆ มันเลี่ยงไม่ได้นะครับ ที่เราจะไม่กินสิ่งต่างๆ เพราะเหล่านี้ร้านอาหารส่วนใหญ่ทำอร่อยมากนะครับ แต่ปัญหาที่เจอตามมาก็คือว่ากินแต่ละมื้อก็เยอะบางมื้อเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีการสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนอีกนะครับทำให้เราเนี่ยกินปริมาณที่เยอะมากๆนะครับ แล้วมันก็เข้าไปอยู่ในตัวเราเนี่ยแหละนะครับไม่สามารถเอาออกมาได้ค่อนข้างง่าย ที่สำคัญเวลามาทานอาหารทะเลไหมครับอาหารทะเลใช่ไหมครับอาหารทะเลเยอะแต่สิ่งที่ตามมาคือได้ทานผักน้อยครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยอยู่ในมื้ออาหารสักเท่าไหร่ ก็โชคดีที่มีผลิตภัณฑ์ที่กินเป็นประจำอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ SBD สบายดีไฟเบอร์นั่นเองนะครับ เป็นตัวที่ไฟเบอร์ทักกินก่อนนอนทุกๆวัน ทุกวันคือทุกวันจริงๆนะครับทำให้เราเนี่ยเช้าตื่นมาขับถ่ายโล่งสบาย พกติดไปด้วยทุกทริปรับรองเช้าตื่นมาโล่งเที่ยวต่อได้สนุกอย่างแน่นอนครับ